สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อเลยในวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นบทใหม่แล้วนะคะ ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องรู้ไว้ได้ประโยชน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้อ่านนะคะ ให้เด็กๆไปอ่านก่อน ใครที่อ่านแล้วเดี๋ยวเรามาทำนะคะ แบบฝึกหัดพร้อมกันกับคุณครูได้เลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษาไปที่หน้า 115 นะคะ เรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ในข้อที่ 1 ค่ะ สมาชิกชมรมจิตอาสามาทำอะไรที่โรงพยาบาล และสิ่งที่ทำนั้นนักเรียนคิดว่าแสดงถึงคุณธรรมด้านใด มาดูค่ะ เขามาทำอะไรบ้างคะ มาคอยให้คำแนะนำผู้ป่วยนะคะ พาไปห้องตรวจโรค ห้องอะไรอีกคะ ห้องจ่ายยา ห้องจ่ายเงิน ห้องจ่ายเงิน บางคนนะคะ มาเล่นดนตรีก็มีเนาะ มาเล่นดนตรีให้ ผู้ที่รอรับการรักษา พยาบาลนะคะ หมอ ฟัง นักเรียนคิดว่าแสดงถึงคุณธรรมด้านใดคะ ต่อไปเลยนะคะ แสดงถึงคุณธรรม นะคะ ในด้าน การเสียสละนั่นเองค่ะ แทนที่เขาจะเอาเวลาของเขาไปทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำอย่างเช่นไปเที่ยวไปดูหนังไปช้อปปิ้งนะคะ แต่เขาก็เสียสละเพื่อไปสร้างความสุขนะคะ ไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนั่นเอง คำว่าป่วยมีไม้เอกด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเติมนะ รู้สึกว่าครูพิมพ์ไปแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ขึ้นนะคะ มันไม่ขึ้น ไม่ใช่ดิ มันไม่ขึ้นเลยนะคะ โอเค คำว่าป่วย ปอวยยป่วยไม้เอกป่วยนะคะ พิมพ์ให้ถูกๆนะ อันนี้ครูพยายามละ มันพิมพ์ไม่ขึ้นนะคะ โอเค ไปต่อในข้อที่2ได้เลยนะคะ นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ที่เดือนตั้งชื่อน้องว่าตะวัน บอกเหตุผล และหากนักเรียนมีน้องจะตั้งชื่อว่าอะไรบอกเหตุผลนะคะ ตอบก่อนคำถามแรก เห็นด้วยหรือไม่ที่เดือนตั้งชื่อน้องว่าตะวันนะคะสำหรับครูครูรู้สึกว่าครูเห็นด้วยนะ ถ้าเด็กๆไม่เห็นด้วยเด็กๆก็ตอบว่าไม่เห็นด้วยนะคะ เห็นด้วยเพราะ ชื่อนะคะของตะวัน มีความคล้องจอง หรือ คล้ายกับชื่อพ่อแม่นะคะ ทีนี้อีกคำถามหนึ่งค่ะ หากนักเรียนมีน้องจะตั้งชื่อว่าอะไร หากมีน้อง จะตั้งชื่อว่า ของครูนะ ถ้าเป็นครูครูจะตั้งชื่อน้องว่าน้ำฟ้า เพราะมีคำ ขึ้นต้น ว่าน้ำเหมือนกันนะคะ เวลาคนอื่นเขาพูดเขาเรียกเขาจะเหมือนแบบรู้เลยว่าอ้าวเป็นพี่น้องกันหรอน้ำเหมือนกันเลยน้ำตกน้ำฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆอยากจะตั้งชื่อน้องของตัวเองว่าอะไรก็ตั้งแล้วก็ให้เหตุผลมาด้วยเนาะคำว่าชื่อมีไม้เอกด้วยนะเด็กๆมีไม้เอกด้วยนะคะเติมให้เรียบร้อยเนาะครูพิมพ์แล้วนะคะมันไม่ขึ้น โอเคไม่ยากเลยต่อไปในข้อที่3ค่ะพ่อต้องเตรียมหลักฐานอะไรและดำเนินการในเรื่องใดบ้างนะคะในการแจ้งเกิดให้น้องของเดือนค่ะ มาดูทีละข้อเลยนะหลักฐานที่ต้องเตรียมนะคะ1ทะเบียนบ้านค่ะ ฉบับเจ้าบ้านพร้อมสำเนา2นะคะ บัตรประจำตัวประชาชน3หนังสือรับรองการแจ้งเกิด จากโรงพยาบาล ทีนี้ค่ะในการดำเนินการทำยังไงบ้างนะคะ การดำเนินการ จะต้อง แจ้งเกิด ภายใน 15 วัน นับตั้งแต่ วัน ที่เกิด นี่คือรายละเอียดเนาะเวลาเราจะแจ้งเกิดนะคะคนที่เป็นเจ้าบ้านเนาะเขาจะต้องนำทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็หนังสือรับรองการแจ้งเกิดจากโรงพยาบาลนะคะไปแจ้งเกิดนะคะที่อำเภอซึ่งจะต้องดำเนินการแจ้งเกิดภายใน15วันนับตั้งแต่วันที่เกิดนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะอีกกี่ปีนักเรียนจึงจะทำบัตรประจำตัวประชาชนได้และนักเรียนคิดว่าในบัตรนั้นควรมีรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้างซึ่งเด็กๆชั้นป.5 คือทุกคนมีบัตรประจำตัวประชาชนหมดแล้วเพราะว่าอายุเราถึงแล้วนะคะฉะนั้นเราจะมาตอบว่า สามารถทำได้แล้ว นะคะ เนื่องจาก เริ่ม ทำได้ตั้งแต่อายุ 7 ขวบ สามารถทำได้แล้วนะคะ เนื่องจากเริ่มทำได้ตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ทีนี้ค่ะ รายละเอียดในบัตรประชาชนมีอะไรบ้างคะเด็กๆ อันดับแรกเลยชื่อ สกุล อันดับที่2คือวันเดือนปีเกิด อันดับที่3คือ เลข 13 หลักค่ะ นะคะ อันดับที่4คือ ที่อยู่ค่ะ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของศาสนา แล้วก็จะมีในเรื่องของ วันที่ออกบัตรนะคะ วันที่ออกบัตร และวันหมดอายุนะคะ อันนี้คือ หลักๆ วันหมดอายุอ่ะ วันหมดอายุ แบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถนำบัตรประชาชนของตัวเองขึ้นมาแล้วดูเลยว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ เขียนลงไปได้เลย ต่อไปข้อที่5ค่ะ นักเรียนได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการอ่านเรื่องนี้ โอ้โห ประโยชน์เยอะมากเลย อันดับแรกก็จะ รู้เลยว่า ได้รู้ว่า ชมรมจิตอาสา คือ บุคคล ที่เสียสละ มาทำประโยชน์ ให้กับสังคม โดยไม่หวังผลตอบแทน ต่อไปค่ะ อะไรอีกคะที่เราได้รู้จากเรื่องนี้ ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ได้รู้วิธีการแจ้งเกิดนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้รู้ รายละเอียด ของบัตร ประจำตัวประชาชนนะคะ แบบนี้นะคะ วันนี้เด็กๆทำถึงแค่ข้อ 5 ก็พอนะคะทำหน้าที่ 115 ถึง 116 ส่วนด้านล่างเนี่ยที่เป็นบทที่ 7 นะคะวรรณคดีลำนำยังไม่ต้องทำเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาทำพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆทำให้เรียบร้อยนะคะทำให้เรียบร้อยเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายภาพส่งในอัลบั้มชื่อของตัวเองเนาะ ทำภาษาไทยแล้วอย่าลืมทำวิชาอื่นด้วยนะคะครูเห็นส่งมาแค่บางคนเองวิชาอื่นๆนะคะตั้งใจทำนะคะงานเพราะว่าแต่ละอาทิตย์เราก็จะต้องมาส่งงานทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะในทุกๆวันอังคารเวลา 9 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ